อืมนักวิจารณ์บางคนนี่ก็โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมั้งครับแม่ก็ชอบแบบยุแยงตะแคงรั่วทีมคนอื่นเขาไปเรื่อยนะครับผมรุดกุลิตครับเผยครับกานาโชนั้นไม่อยากคุยกับเทนฮากเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาอะไรมาพูดกานาโชมันพูดกับเองเหรอวะไอ้รุดแม่ รุดกุลิตครับตำนานนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับอ่านท่าทางของอเลฮานโดรกานาโชครับย้ำนะครับอ่านท่าทางแล้วคิดไปเองครับว่าไม่อยากจะคุยกับเอริกเทนฮากมากมายนักในระหว่างเปลี่ยนตัวลงสนามในเกมกับทเวนเต้ในศึกยูโรปาลีกที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับผมกานาโชนะเป็นนักเตะคนแรกที่ถูกเปลี่ยนตัวลงครับโดยเทนฮากนะพูดคุยกับเขาอยู่นานที่ข้างสนามซึ่งทางกุลิตครับก็ได้บอกว่าเห็นไหมนักเตะเขาไม่ได้อยากคุยกับเอริกเทนฮากเลยแต่เอริกเทนฮากเนี่ยเข้าไปเซาซีนู่นนี่นั่นอยากคุยกับกานาโชครับโอ้โหเขาก็เลยตอบแทนกานาโชไปเลยนะครับว่ากานาโชนั้นได้ออกท่าทางแบบว่าเฮ้ยณเวลานี้กูอยากอยู่คนเดียวอย่ามายุ่งกับกูสิเพื่อนอะไรประมาณนี้นะซึ่งที่ผ่านมาอะไรที่ผ่านมานี่มันสามารถหยิบมาทำข่าวได้หมดเลยนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาตรงนะรุดกุลิตเนี่ยไม่เคยเป็นนักเตะแมนยูครับแต่ตอนนี้เขาก็คงไม่ค่อยจะดังเท่าไหร่แล้วอยากจะเกาะกระแสบ้างอะไรบ้างเพราะว่าข่าวแมนยูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรมันอยู่หน้าหนังสือพิมพ์หน้าสื่อตลอดนะครับผมสอใส่เกือกจริงๆครับทีมตัวเองมีไม่ไปเสือกนะครับอยากจะมาเสือกทีมคนอื่นเขานะครับผม เป็นอะไรที่คิดไปเองทั้งนั้นนะครับผมแหมทำให้เขาทะเลาะกันเปล่าๆครับอย่าเลยครับแบบนี้มันไม่ดีครับไปยุ่งกับทีมตัวเองไปวิจารณ์ทีมตัวเองดีกว่าอย่าไปยุ่งกับทีมคนอื่นเลยครับสำหรับรุดกุลลิตครับสุดท้ายแล้วมันจะเสียหมาเปล่าๆนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงมาได้เลยครับสำหรับตัวแอดเราก็คืออยู่เงียบๆครับรุดกุลลิตอย่าสอใส่เกือบทีมคนอื่นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดี